สวัสดีครับเพื่อนๆ Stop Bike ครับก็เป็นการเอา Aerox นะครับปี 2025 ครบ1,000 โลแล้วก็เอามาที่ Yamaha Premium Service ครับที่แจ้ที่ศรีนครินทร์นั่นเองก็จริงๆเขามีช่องทางในการเข้ามาจองคิวก่อนนะแต่ผมลองเข้ามาแบบ walk in ดูว่าจะได้ไหมแล้วก็น้องเขาก็มาให้บริการครับผมสวัสดีครับ อันนี้1,000 โลเดี๋ยวต้องเปลี่ยนอะไรยังไงบ้างครับ
ก็น้ำมันเครื่องเฟืองท้ายครับพี่
อ๋อ
ก็เช็คทั่วไปครับ
ครับ อันนี้ต้องมีเล่มเนาะ
ใช่อันนี้ไว้ใต้เบาะ
อ๋อ
น้ำมันเครื่องครับ
น้ำมันเครื่อง
เอาเป็นบูคอไหม
เอา ฮะ
เอาสั่งคอลอยไหมพี่
เอาที่ดีอ่ะสั่งคอร้อย
ไม่ค่อยมันสตาร์ทไม่ค่อย
นะครับน้ำมันเครื่องเฟืองท้าย
ไม่ถูกวิธี
นะครับ
แต่เขาบอกว่าให้มาเปลี่ยนผมก็เลยมา
อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะลงทะเบียนนะลงเลข
รถใหม่ครับ
ฮะ
รถใหม่ต้องลงครับ
รถใหม่ต้องลงนะครับ
ใช่
นี่ครับก็ อาจจะไม่ค่อยเห็น นี่ ขี่มา 1,109 กิโลนะครับก็ได้ระยะเวลา service ซึ่ง ตัวนี้ครับ ตัว oil จะกระพริบเตือนเราด้วยนะครับก็ถือว่าเตือนเราอีกทางหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับโอเคก็เดี๋ยวเรารอเนาะ นะครับ แล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าเขาเปลี่ยนน้ำมันอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ จะเสียค่าใช้จ่ายอะไรยังไงเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับเป็นการเข้ามา walk in นะครับ walk in ในการเอารถเข้ามา service นะครับก็จะต้องเข้ามาในจุดนี้ก่อนนะครับ Yamaha Premium Service ครับ ซึ่งจริงๆแล้วในช่องทางการเข้ามาจองคิวนะครับ ก็เข้ามาจองคิวก่อนนะครับก็สามารถจองคิวได้2ช่องทางหลักนะครับ ก็คือโทรมาที่เบอร์นี้เลยนะครับ ก็จองคิวผ่านทางบริษัทนั่นเองแล้วก็จองคิวผ่าน Facebook ครับ นะฮะ ค้นหาชื่อ Facebook Premium Service YPS นะครับ ก็สามารถที่จะ จองเข้ามาได้นะครับ แจ้งวันเวลาที่ต้องการนะครับแจ้งอาการรถหรือปัญหาที่พบนะครับ ก็เข้ารับบริการตามที่นัดหมายนั่นเองครับ ก็จะสะดวกกว่าผมนะครับ มาแล้วครับรถของผม ขึ้นแท่นเป็นที่เรียบร้อยครับ
นี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องเฟืองท้าย แล้วก็เช็คทั่วไปครับ ยาง หน้าหลัง
นะครับแล้วก็มาลงข้อมูลไว้ด้วยนะครับ ครับแล้วก็นี่เป็นน้ำมันเครื่องที่เราจะใช้เปลี่ยนนะครับน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายนั่นเองครับ AC Premium นะครับ
อันนี้ไม่ต้องจำเป็นต้องไป
ออกเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ในปริมาณ100 ซีซีนั่นเองครับ เช็ค1,000 โลครับ อันนี้พี่ reset ให้เลยใช่ไหมครับ อ๋อ ครับ
การ reset ก็ไม่มีอะไรครับกดแค่ไปตรง trip oil
ครับผม
เมื่อกี้มันอยู่ที่1,000 1,100
ครับพี่
พอเรากดแช่ตรง manual มันก็จะหายไปเอง
เอาเหรอ
ครับมันก็อย่างเงี้ยมันก็จะพริบมันก็จะขึ้นเป็น zero เป็นศูนย์ก็คืออย่างเงี้ยก็คือโอได้ครับแล้วมันก็จะหายไป
ครับผมครับ ครับ
คำว่า oil มันก็จะไม่มีแล้วก็กดไป กลับสู่หน้าหลักก็คือ DOD
อืม
เนี่ยครับ
ครับ
เนี่ยครับเนี่ยโอเคแล้วก็จะหายไป
โอเคนะครับเป็นการ reset นะครับ เป็นการ reset ระยะการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วมันก็จะไป
ขึ้นอีกทีหนึ่งตามรอบที่5,000
ขึ้นอีกทีตอน
โล
5,000 โลเพิ่มไปอีก
5,000โล
4,000 โลเป็น 5,000 โลใช่มันจะกลับขึ้นมาเหมือนเดิม
อ๋อ มันจะขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วก็เข้ามา
ใช่ครับแต่
service
ใช่ครับแต่ถ้านอกเหนือจากนั้นเป็นพวก V-belt ก็จะประมาณ 24,000 โล
อ๋อ
ใช่ครับมันจะขึ้นเป็นอัตโนมัติเลยพวก V-belt เนี่ยครับ
ครับอ๋อ
ใช่
ฮะฮะ
จะขึ้นประมาณ 24,000 โลก็ไอตัวนี้มันจะดีหน่อยมันจะดูได้มันไม่เหมือนตัวเดิมพูดง่ายๆ
ครับ
คือแอปพลิเคชันมันดีกว่าเดิม
อืมแล้วจริงๆเราก็ดูในตัว Y Connect ก็ได้
ได้ครับ
อ๋อ
ได้ก็ดูในคนนี้ก็ได้
โอเคครับพี่ ครับผม
ว่าเรามันมา service มันเขาจะบอกอยู่แล้วว่าเราจะทำอะไรบ้าง
ครับ
ครับ
อืมโอเค
อยากให้น้องเขาลองรถให้นะ
ได้ครับพี่ขอบคุณครับ
เคลียร์พี่เขายังสมุด
นี่ครับแล้วก็เมื่อกี้เขา เป็น ลงบันทึกให้แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอารถไปดูความพร้อมอีกทีหนึ่งครับ ก็คือพี่เขาก็จะขอเอารถไป เช็คนั่นเองครับ
เช็คแล้วก็ล้าง
พี่เติมน้ำมันแล้วเหรอ
เติมหมดแล้วครับ
เอาเหรอ เพื่อนๆครับ ใครที่เอารถเข้ามา service ที่ Premium Service ยามาฮ่าที่ศรีนครินทร์นะครับก็จะได้รับการบริการ ล้างรถแบบนี้เช่นเดียวกันครับ อ๋อ นะครับ เช็คดูแลรถให้เราแล้วก็ทำความสะอาดรถให้เราด้วยนะครับ ได้ขี่รถออกไปแบบใหม่ๆนะครับ
ง่าย
นี่ครับ
ในการมองเห็นนะ
แล้วเราก็กลับไปนั่งรอที่เดิม
นะครับ
ครับผม
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ
ครับ
ก็นี่ใบเสร็จค่าใช้จ่ายนะครับ
ค่าใช้จ่ายอยู่นี่
ยอดเท่าไหร่เอ่ย
ยอด 402 บาทครับ
402 บาท
อันนี้เป็นน้ำมัน
ว้าว
เช็ค1,000 โล
ยามาลูพรีเมียม
ครับ
402 บาทที่แบ่งเป็นค่าอะไรบ้างค่า
เป็นแค่ค่าน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเฟืองท้าย
น้ำมัน
ค่าแรงไม่มีนะครับไม่คิดเพราะว่า 1,000 โลเขาไม่คิดค่าแรงนะครับ
ค่าแรง อ๋อเหรออ๋อ อ๋อเหรอครับอ๋อโอเคครับ 1,000 โลไม่คิดค่าแรงด้วยนั่นเองโอ้ขอบคุณมากครับผม
1,000 ถึง 12,000
อ๋อเหรอครับ
ฟรีค่าแรง
ครับ
อ๋อ
ฟรีค่าแรง
อ๋อเหรอครับโอเคครับผมก็เดี๋ยวผมไปรอจ่ายตังค์
ครับจะได้
ขอบคุณครับ
อ่ะ
ครับผม
ลูกค้าเช็คข้อมูลชื่อเบอร์โทรศัพท์นะคะรายละเอียดวันนี้ถ่ายแค่น้ำมันเครื่องอย่างเดียวเนาะ
ครับผม
402 บาท
402 บาทโอเคครับผมสแกนจ่ายครับ
สแกนจ่ายกด QR ได้เลยนะ
ขอบคุณครับ และเราก็เสร็จเป็นที่ เรียบร้อยครับผมกับการเอารถ Aerox ปี 2025 เข้ามาเช็ค1,000 โลนะครับ เช็คความเรียบร้อยด้วยแล้วก็ได้รถสะอาดล้างรถให้ผมกลับบ้านด้วยนะครับต้อง เป็นการก็บอกว่าเป็นการบริการนะครับให้กับลูกค้าเพื่อนๆที่ใช้รถยามาฮ่าอยู่ก็เข้ามาใช้บริการกันได้ครับวันนี้ก็คงน่าจะประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับการเช็ค1,000 โลยังมีเรื่องราวหลายๆอย่างที่อยากจะเอานำมาเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันครับว่าผมจะทำอะไรต่ออย่างนี้ต้องติดตามต่อไปครับ